ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมสยามสิงห์บุรีนิวอยู่ในขณะนี้ วันนี้ทีมงานสยามสิงห์บุรีนิวขอนำท่านมาที่สวนรุกขชาติบ้านคูเมือง ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยชันอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี และวันนี้ทีมงานได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านและเด็กนักเรียนที่เดินเข้าออกตามถนนเส้นนี้ว่ามีต้นยางที่กำลังจะล้มขึ้นมา ดังที่ภาพท่านผู้ชมเห็นนี้ ต้นยางอายุประมาณ 20-30 ปีได้ซึ่งตายกกตายแล้วแล้วก็แห้งแล้ว ที่กำลังล้มขึ้นมากำลังจะล้มใส่ประชาชน เห็นไปดูเห็นต้นไม้กำลังจะโค่นลงไว้กับต้นไม้อีกต้นหนึ่งรอวันที่จะล้มลงมาจากต้นไม้ที่กำลังจะล้ม เป็นถนนสายเข้าหมู่บ้านที่มีชาวบ้านและเด็กนักเรียน ใช้เส้นทางนี้ทุกวันยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลฝากถึงศูนย์อนุรักษ์ป่าไม้ให้มาดูแลหน่อยนะครับอย่าปล่อยให้มันล้มลงมาทับ เด็กและชาวบ้านให้ได้นักเรียนตายเสียก่อน มันจะเกิดโศกนาฏกรรมนะครับครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับ
ครับนี่คือเส้นทาง ที่จะเดินลอดต้นไม้ที่กำลัง เอ็นจะล้มอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งท่านจะ เห็นทีมงานของเรานะครับ เดินลอดต้นไม้นะครับ ที่กำลังล้มและก็ คาอยู่กับอีกต้นหนึ่งท่านจะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดล้มลงมาแล้วเนี่ยนะครับ จะ มีคนล้มตายเท่าไหร่นะครับ ในช่วงที่จังหวะล้มนั้นเขาไม่ได้บอกเลยว่า นี่คือ ภาพที่ทีมงานเราลองเดินให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าต้นผ่านต้นไม้ที่กำลัง จะล้มลงมานะครับ ครับก็เด็กนักเรียนชาวบ้านเดินเส้นทางนี้หลายครอบครัวนะครับ ก็ฝากถึง กลุ่ม หรือว่าผู้อนุรักษ์ ป่าไม้ศูนย์ป่าไม้บ้านคูเมืองนะครับ ช่วย มาดูแลแล้วก็เอาลงให้หน่อยนะครับชาวบ้านเขาร้องแล้วฝาก ท่านมานะครับ ให้ดูแล ชาวบ้านหน่อยนะครับ จากทีมงานสยามสิงห์บุรีนิวครับได้รับคำร้องเรียนมานะครับ